ยายก็เอาหนาอยู่
อันนี้ใส่ได้กี่กิโลครับ
25 โล
25 โล พ่นนานไหมครับกว่าจะหมดถัง
ไม่แล้วครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาหนาบางนะถ้าหนาก็ หมดไวอยู่ถ้าหนาหมดไวอยู่ ยายก็เอาหนาอยู่ ซื้อตั้งปีกายแล้วนี่
คุ้มแล้วกำไรเยอะแล้ว
ฮะ เดี๋ยวตา งานเยอะนะ
สตาร์ทง่ายมากครับ การใช้เครื่องพ่นลมอเนกประสงค์หว่านข้าวนาแปลงใหญ่จะเสร็จเร็วจริงหรือไม่ตามไปดูกันเลยนะครับ พอพ่นในแปลงนาเสร็จพี่เขาก็จะ เก็บตามขอบคันนานะครับ เพื่อให้ข้าวสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ว่าเม็ดข้าวกระจายกันดีแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การหว่านหนาหรือว่าบางก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนานะครับ ว่าต้องการแบบไหน คือแบบนี้ก็ถือว่าพอดีนะครับ เพื่อให้ข้าวกระจาย แตกกอออกอีกทีหนึ่งครับผม มองจากมุมนี้เราก็จะเห็นข้าวออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะครับ กระจายตัวออกมากันได้สม่ำเสมอครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือและประสบการณ์ของคนพ่นหว่านข้าวด้วยนะครับ นาแปลงนี้เจ้าของนาก็มีการจ้างไถไปก่อนหน้านี้ 5 วันนะครับผม ก็โดยการใช้แทรกเตอร์นะครับ ซึ่งผมเป็นคนขับไถเองนะครับ ก็ ไถพรวนดินเพื่อตากหญ้าให้ตายก่อนนะครับ แล้วก็มีการ พ่นปุ๋ยครับพ่นหว่านปุ๋ยไปรอบนึง แล้วก็ตามด้วยการพ่นหว่านข้าวนะครับ โดยค่าจ้างไถในพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ไร่ละ 250 ถึง 300 บาทนะครับ แล้วก็การจ้างเครื่องพ่นหว่านปุ๋ยและหว่านข้าวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 50 ถึง 100 บาทต่อไร่นะครับ ซึ่งราคาค่าจ้างก็จะแตกต่างออกไปในแต่ละพื้นที่ของสังคม แล้วก็ภูมิประเทศในการจ้างและความยากง่ายของงานด้วยนะครับ และเมื่อทำการพ่นหว่านข้าวเสร็จนะครับ เจ้าของนาก็จะจ้างรถไถมาปั่นตีดินให้ละเอียดนะครับ เพื่อทำการคลุกเม็ดข้าวและเม็ดปุ๋ยลงไปในดินนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีหนูหรือนกพิราบมากินเม็ดข้าวนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะทำการปั่นตีดินคันไถนาต้องตัดหญ้าให้โล่งเตียนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นที่หลบอาศัยของพวกแมลงศัตรูข้าวนั่นเองนะครับ กลับมาต่อกันที่เรื่องของเครื่องหว่านข้าวกันต่อนะครับ เครื่องพ่นลมอเนกประสงค์ สามารถใช้พ่นหว่านข้าวนาปังนาปีจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะครับ และยังสามารถใช้พ่นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอัดเม็ด จะพ่นในไร่ในนาก็ได้เช่นกันนะครับ และนอกเหนือจากนี้แล้ว ประโยชน์ของเครื่องพ่นลมอเนกประสงค์ก็ยังสามารถพ่นเป่าฝุ่น เป่าเศษใบไม้ในลานหน้าบ้าน สวนหย่อมหรือลานวัดถนน ก็สามารถทำความสะอาดกองใบไม้ก็ได้เช่นกันนะครับ และเครื่องพ่นลมอเนกประสงค์บางรุ่นก็ยังสามารถต่อสายยางเพื่อใช้ทำเป็นเครื่องพ่นยาแบบน้ำน้อยก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องก็จะอยู่ประมาณ 6-8 กิโลแล้วแต่รุ่นนะครับ และขนาดความจุของถังก็จะอยู่ประมาณ 20-25 กิโลกรัม และในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะมีทั้งรุ่น 4 จังหวะแบบไม่เติมน้ำมัน 2 ที และก็จะมีในแบบของรุ่นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ก็จะมีการเติมน้ำมัน 2 ที หรือน้ำมัน 2T Auto Lube อัตรา 25-1 เพื่อให้เครื่องยนต์มีการเผาไหม้ที่สมดุล และมีแรงกระชากที่ดีในแบบฉบับของเครื่องยนต์ 2 จังหวะนั่นเองนะครับ เครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
3,400
3,400กี่ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว
โอ้2 ปีแล้ว คุ้มเลย ยังสภาพใช้งานดีอยู่ แล้วใช้หว่านปุ๋ยได้ไหมครับ
ได้อยู่ หว่านปุ๋ยหว่านปอเทืองได้หมด
โอ้ เครื่อง3แรงนะครับ
ถ้าพ่นปุ๋ยก็พ่นปุ๋ยแหละ แต่ปุ๋ยมันจะหนักกับตัวนี้หน่อย
<laughs>